สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับรายการ AUDIONICE นั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ อย่างที่สัญญากันไว้ว่าน้องเฟิร์สนะคะจะนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเครื่องเสียง และก็โฮมเธียเตอร์นั่นเองค่ะ วันนี้เขาบอกว่านะคะร้านนี้เนี่ยเป็นลำโพงที่มาในไซส์ขนาดจิ๋วแต่เปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพติดตั้งง่ายค่ะ เหมาะกับ วัยรุ่นหรือว่าคนสมัยเรานะคะที่มีการฟังเพลงออนไลน์นะคะแบบ streamless ด้วย แต่ว่าฟังแล้วสนใจว่าเอ๊ะลำโพงจิ๋วเป็นโฮมเธียเตอร์มีด้วยเหรอ มีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์สมาเลย น้องเฟิร์สจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักค่ะ ตามมาเลยค่ะตรงนี้นะคะก่อนที่จะเข้าไปมี now playing better sound ด้วย better sound ยังไงนะคะ เสียงดีแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเฟิร์สอยู่ในร้านนะคะของ Concept Store ของ Bose นั่นเองลำโพงชิ้นนี้นะคะเตะตาน้องเฟิร์สมากเลยค่ะ เป็นลำโพงสีสันสดใสมากนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ขนาดเล็กด้วยนะคะ สามารถพกพาไปไหนก็ได้ เวลาไปต่างจังหวัดนะคะ ก็หยิบใส่กระเป๋าไปได้เลยค่ะ และนี่อย่างที่บอกว่าเป็นลำโพงของคุณคนรุ่นใหม่นะคะ ที่ชื่นชอบการฟังเพลง พกพาง่ายติดตั้งง่ายนั่นเอง แต่ว่าแน่นอนหลังจากนี้นะคะ คุณจะไปพบกับโฮมเธียเตอร์จิ๋วๆแต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพแน่นอนตามเฟิร์สมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้นะคะน้องเฟิร์สอยู่กับท่านผู้บริหารของบริษัทอัศวโสภณค่ะ ซึ่งนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ Concept Store ของ Bose นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ที่ชั้น 4 เซ็นทรัลเอมบ s ซีนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน แล้วก็รบกวนเรียกเป็นชื่อเล่นเนาะพี่โจนะคะรบกวนพี่โจนะคะพาพวกเราไปทำความรู้จักกับ
ครับยินดีครับ
Bose ก่อนดีกว่าค่ะน้องเฟิร์สถามนิดนึงค่ะระบบ
ครับ
Direct Reflecting เนี่ยเขามีความแตกต่างกับระบบอื่นๆอย่างไรนะคะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของ Bose เลยนะคะ
สำหรับคำถามเกี่ยวกับระบบลำโพง Direct Reflecting นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนก็อาจจะอยากทราบเหมือนกันกับที่น้องเฟิร์สถามนะครับจริงๆแล้วต้องเท้าความให้ฟังก่อนนิดนึงว่าระบบลำโพงทั่วไปที่เราฟังกันในตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นลำโพงที่เราเรียกว่าระบบ Direct Sound ก็คือมีแต่เสียงตรงอย่างเดียว นะครับปัญหาของระบบลำโพงที่มีเสียงตรงอย่างเดียวก็คือว่าเสียงจะมีความสมดุลซ้ายขวาต่อเมื่อเรานั่งอยู่ตรงกลาง นะครับถ้าเกิดเรานั่งชิดไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับเหมือนกับที่เรานั่งอยู่บ้านนะครับเราจะรู้สึกว่าเหมือนกับเราได้ยินลำโพงอยู่ข้างเดียว แต่นั่นจะต่างจากเวลาที่เราฟังดนตรีสดเพราะว่าถ้าเกิดน้องเฟิร์สเคยไปฟังดนตรีสดที่บรรเลงโดยวงจริงๆเราจะพบว่าเรากลับจะมีอิสระในการยืนหรือนั่งฟังโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางวงเป๊ะๆดร. Bose ก็เลยทำการสร้างลำโพงในคอนเซปต์เดียวกันนี้ครับออกมาโดยที่มีเสียงตรงบวกกับเสียงสะท้อนผลที่ได้ก็คือลำโพง Bose นะครับที่มีเทคโนโลยี Direct Reflecting เนี่ยก็จะสามารถให้ประสบการณ์ที่เป็นอะไรที่คล้ายคลึงหรือว่าใกล้เคียงกันกับตอนที่เราฟังดนตรีสด
ว่าเท่าที่ฟังกันแล้วเนี่ยน้องเฟิร์สเริ่มอยากจะสัมผัสและว่าเทคโนโลยีทุกทิศทางที่พี่โจว่าเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวรบกวนพาพี่โจพาพวกเราเนี่ยไปชมกันเลยดีกว่าค่ะกับด้านในค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับเชิญ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านในนะคะแล้วก็ด้านหลังของน้องเฟิร์สเนี่ยเป็นชุดโฮมเธียเตอร์ตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษแล้วก็แตกต่างกับโฮมเธียเตอร์ที่เราเห็นทั่วไปอย่างไรบ้างคะพี่โจ
Bose ได้พัฒนาในแนวทางนี้มานานมากแล้ว แล้วก็ผลสำเร็จของสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเหล่านี้ครับมันออกมาเป็น System เครื่องเสียงที่เราเรียกว่า Lifestyle System ตัวนี้ที่เป็นลำโพงเล็กพิเศษเราจะเรียกว่า Jewel Cube นะครับก็คือเป็นลำโพงที่มีขนาดเล็กที่สุดของ Bose แล้วก็ภายในนะครับเห็นหน้าตรงๆแบบนี้แต่ว่าข้างในมีการบิดองศาในระบบที่เรียกว่า Direct Reflecting เอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้น
ทุกทิศทาง
ลำโพงที่เห็นติดอยู่อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะยิงออกมาแล้วให้เสียงดีเฉพาะตรงกลาง
ตุ้ง ค่ะ
นะครับไม่ว่า
จะอยู่ส่วนไหน
เราจะอยู่ส่วนไหนนะครับไม่ว่าจะนั่งชิดซ้ายชิดขวาเสียงใกล้เคียงหมดนอกจากแก้เรื่องของเสียงโดยอะคูสติกเราสามารถแก้ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้
ได้ยินหมดแน่นอน
Bose ก็เลยให้ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Adapt IQ เทคโนโลยี Adapt IQ ก็คือเทคโนโลยีที่ตัว System เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเองเนี่ยให้เข้ากับสภาพของห้องแล้วก็ตำแหน่งนั่งฟังได้นะครับโดยที่ผู้ใช้เนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยแค่ทำการเลือกว่าจะนั่งตรงไหนนะครับจำนวน
ค่ะ
5 ตำแหน่งในบ้านเราก็ จะปรับตัวเองอัตโนมัติให้เข้ากับสภาพที่เป็นสภาพปัจจุบันของห้อง
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวพี่โจจะมีการโชว์ประสิทธิภาพของเครื่องเสียงที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในระบบที่พี่โจกล่าวเนี่ย
ครับ
มีความเพราะอย่างไรบ้างนะคะเรามาชมกันเลยค่ะ โอ้ แค่เริ่มนะคะ เรามาก
With Bose 5.1 surround sound, when they enter the warehouse, so do you. Not only does sound come from the front, it can also come from behind and all around you.
โอ้โหนะคะเหมือนฟัง
โรงหนัง
teaser ในโรงหนังอะเหมือนฟัง trailer ในโรงหนังเลยค่ะพี่นะคะอลังการมากๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่บอกว่ามองหาเครื่องเสียงไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือว่าในเรื่องของห้องเนี่ยไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไปแล้วรวมไปถึงการติดตั้งระบบนะคะไม่ยุ่งยากอีกต่อไปเพียงแค่แวะมาที่
ครับผม ครับใช่ครับ ใช่ครับ
Bose Concept Store นะคะที่ชั้น
ครับ
4
ครับ
Central Embassy นั่นเองค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะมองหาระบบเสียงหรือเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กๆพกพาใช้ส่วนตัวหรือว่าจะเป็นเต็มระบบขนาดที่เราเพิ่งชมจบลงไปนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ทาง Bose เองก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีเวลาเข้ามาเยี่ยมชมนะครับมาทดลองจนกว่าจะได้เรียกว่า system ที่ถูกใจนะครับเข้ามาฟังได้เลยคือหลายท่านอาจจะเกรงใจหรือว่าเอ๊ะไม่กล้าเข้ามาฟังอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วที่
อืม ค่ะ
Bose เรายินดีมากๆลูกค้าจะได้เข้ามาฟังจนกว่าที่จะพอใจก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อหาในวันนั้นไม่เป็นไรนะครับเข้ามา
พอใจ ไม่เป็นไร ค่ะ
เพื่อที่จะลองฟังแล้วก็ให้ เรียกว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้มีโอกาสดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษา
อืม
ช่วยแนะนำ system ที่ตรงกับความต้องการในการใช้งานมากที่สุดนะครับก็เรียนเชิญได้เลยครับ
ค่ะและวันนี้นะคะน้องเฟิร์สก็ขอขอบคุณพี่โจ้มากๆเลยค่ะที่นำพาเราทุกท่านเนี่ยมาทำความกับความรู้จักกับเทคโนโลยีดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ ครับผม
รวมไปถึงทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องเฟิร์สเนี่ยอยากจะมี home theater ที่ห้องเล็กๆของน้องเฟิร์สบ้างนะคะ
<laughs>
นะคะแล้วก็นะคะแน่นอนค่ะอย่าลืมติดตามนะคะรายการ
ครับ
AUDIONICE ค่ะรอบหน้าเราก็จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีและก็ home theater ดีๆแบบนี้อีกเช่นเคยค่ะแต่ในตอนนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ AUDIONICE High End Your Life.